แต่ละปีแต่ละปีมันก็จะมีตัวเลขออกมา เวลาเราทำรายงานออกมาแต่ละชิ้นนะครับในการที่จะประเมินสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยเรารายงานอะไรบ้างฮะคุณวรนุชในส่วนของจิสด้าให้ให้กับเพื่อจะส่งข้อมูลอื่นให้กับกรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไป เพื่อในการช่วยกันแก้ปัญหา คือเหมือนกับเราทำแบบบูรณาการ เราเป็นแหล่งข้อมูลใหญ่อีกหนึ่งแหล่งเหมือนกัน เราจะส่งต่อไป เวลาเรารายงานเราจะรายงานยังไงบ้างฮะในในจุดตรงนี้ครับ
ปกติช่องทางในการให้ให้ข้อมูลนะคะทั้งในส่วนของส่วนกลางก็ดีส่วนภูมิภาคส่วนจังหวัดหรือชุมชนท้องถิ่นนะคะปกติเราก็จะมีในเรื่องของระบบการติดตามข้อมูลจากดาวเทียมผ่านเว็บไซต์นะคะ
ฮะ
ไฟ f i r e dot jisda dot or dot th นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของการติดตาม hotspot พื้นที่เผาไหม้นะคะการเผาในที่โล่งพวกนี้ค่ะก็จะมีการรายงานแผนที่พื้นที่เป็นการชี้เป้านะคะอันอันประเด็นแรกก็คือเรื่องของ
อือฮึ ครับ
hotspot ชี้เป้าไปว่ามีการเผาในจุดไหนบ้างค่ะที่ที่ทุกคนเคยเคยได้ยินคำว่า
ฮะ
hotspot นะคะมีพิกัดอยู่ตรงไหนค่ะเป็นละติจูดลองติจูดเท่าไหร่นะคะอยู่ใน
ครับ
ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรตัวนี้ก็จะรายงานในผ่านหน้าระบบเป็นลักษณะทั้งแผนที่เป็นตารางนะคะเป็น ข้อมูลเชิงที่เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคสามารถเอาไปใช้และบูรณาการในพื้นที่เพื่อการเข้าถึงแล้วก็ระงับเหตุไม่ให้เกิดการลุกลามของไฟเป็นพื้นที่บริเวณกว้างอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่เรา ให้ข้อมูลและบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ครับ